สวัสดีครับ ก็ทำงานคือเก่าครับ 4 โมงครับ ยังไม่มีใครเข้ารถเลยครับ 4 โมงเช้าแล้ว มีเรื่องสิเว้าให้ฟังเนาะ มีสียาวไปแล้วครับ หัวปิดแล้วครับ เดี๋ยวรอรถมาขึ้นตอนเย็น หัวล็อกกี้ไปแล้ว ก็มีคนมาซื้อหัว โอ้ ซื้อเครื่องครับ ซื้อเครื่อง ผมเปิดไป 38,000 เนาะ บอกว่าเครื่องใช้งานปกติ มีไอนิดหน่อย ใช้ได้ รับประกัน ก็ <coughs> โทรมาต่อ 35,000 เอ้า 35,000 ก็ยังไงแล้วราคาเนี่ย โอเคให้ เพราะว่าเราก็ตั้งใจจะขายราคานี้ครับ เฮาเว้าแบบบ่ยาก บ่ยาก ก็ตกลงให้ พอมาถึงรถ เห็นเครื่องแล้ว เอาช่างมาด้วย เอาช่างมาติ มาติหยังครับ มาติซื้อครับ มาติซื้อ เนี่ย คันเร่งมันอ่อน มันไม่แข็ง มันต้องเอาไปทำปั๊มใหม่ ผมก็เลยยัดเข้าไปครับ ผมถามหน่อย เครื่องมันใช้งานปกติน่ะ เป็นคุณ คุณจะถอดลงมาซ่อมไหม คุณจะมาทำไหมปั๊มน่ะ ก็มันใช้งานปกติ แค่คุณคันเร่งอะ สปริงมันอ่อน ผมก็ใช้ปกติ ผมย้าย 200 ได้ ผมก็เลยว่าจั่งซี้ แล้วคุณจะเอาไปซ่อมทำไม ของมันใช้ได้อยู่ เจ้าของรถก็เลยอึ้ง เจ้าของเครื่องสิซื้อก็เลยอึ้ง เออ ว่าเฮาใช้ได้อยู่ สิไปซ่อมเฮ็ดหยัง นั่นแหละ ผมก็เลย น้ำมันไม่ได้ดัน น้ำมันเครื่องมันไม่ได้กิน ผมก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ก็เลยเงียบ ประมาณว่า มาติซื้อครับ เอาช่างมาติซื้อ ผมก็รู้นิสัยอยู่ ผมก็เลยยัด ยัด ยัดไป ก็เลยโอเค เอาไปมาวนเถอะว่าเอาขอ 30,000 ถ้วน ผมบอกว่ามารยาทในการต่อเนาะ ในเมื่อว่าเขาขอลดขนาดนั้นแล้วอะ เราขอลดขนาดนั้นแล้วอะ พอมาถึงรถ มาถึงเครื่อง จะขอลดอีกครับ จะขอลด ผมว่ามันเสียมารยาทเยอะไปไหม ในเมื่อคุณต่อราคานี้ ผมโอเคให้ คุณมาถึง คุณไม่ได้ติอะไร แต่ว่าจะขออีก ก็เลยลดให้คือเก่า <laughs> ลดให้อีก ลดอีก ผมก็เลยว่า ลดไปลดมา ขอค่าเบียร์อีกหกขวด ผมว่า แล้วผมโพสต์ขายให้ มันไม่ใช่เครื่องผมนี่ มีน้ำใจให้ผมไหม เงียบกริบครับ <laughs> สรุปว่าผมก็บ่ได้จักบาท ผมก็บ่ได้ว่าหยังครับ แต่ว่านี่แหละนิสัยคนครับ นิสัยคน ติสรุปจบไป 32,000 ผมก็ขายให้ครับ เพราะว่า บางทีเนาะ เครื่องมันใช้มาแล้ว เฮาก็ซื้อมาแพงก็แม่นอยู่ แต่ว่าลูกรำคาญก็มี ผมรำคาญครับ ผมรำคาญ ผมก็เลยบอกให้ขาย น้องก็บอกแล้วแต่ แล้วแต่จะขาย เอาเลย ต่อเท่าไหร่ก็เอา ก็มาถึง มื้อมารับเครื่อง มารับเครื่อง ก็เลยบอกว่า ยกขึ้นไปแล้วครับ เครื่องผมมัน 175 เนาะ 6BG 175 เครื่องเขามัน 160 อะ เครื่อง 6BD 160 เขาบอกว่าเครื่องเขาหลวม เครื่องเขาหลวมเนาะ เครื่องเขาหลวม ไอเลยแหละ ต้องซ่อม ใช้งานบ่ได้เลย เพราะว่าแล้วจะขายเท่าไหร่ จะขาย 25,000 ผมก็เลยตอบกลับเลยว่า เนี่ย เครื่องเจ้าแค่ 160 แรง แถมไอ แถมต้องซ่อม เครื่องผมพร้อมใช้น่ะ คุณจะมาขอ 30,000 ถ้วน เจ้าบ่รู้สึกว่าเจ้าเอาเปรียบข้อยบ่ เจ้าน่าเกลียดไหม ผมเลยถามว่ามันน่าเกลียดไปไหม ของตัวเองอะอยากได้เยอะๆ พอของเราอะต่อเอาต่อเอาเงี้ย ผมก็เลยยัดไปหน่อย เติบหนึ่งละ ก็เลยสิอยากอาย อยากอายอยู่ แต่ว่านี่แหละครับ คนเราอยากได้ของเขาถูก บางทีอะมันมีสัจจะ อันพี่ FC แกมาดูครับ ผมก็บอกว่า มันสูงแกไม่ไหว แกก็เลยไม่เอา แกไม่ได้ว่าอะไรครับ แกมาดู แกก็ชอบ แต่ว่าแกต้องเอาไปทำสี ผมบอกว่า แกไม่แบบ แกไม่ต่อไม่ได้ก็คือแกไม่เอา แกโอเคครับ เพราะว่าถ้าลดเยอะผมก็ขาดทุนเยอะ เนี่ย ทีแรกผมจะเอามาขึ้นคันนี้ มันก็ไม่ได้ครับ แต่วันนี้ก็ปิดแล้วครับ พี่ป๋ามาเอาแล้วครับ ผู้ใหญ่มาเอาครับ ผมว่าคุ้มนะ บักแดนยังเสียดายเลย <laughs> บักแดนยังเสียดายของแต่งครับ ของแต่งมันเยอะ <laughs> มันผุ มันไม่ได้ผุ แต่ว่าเนี่ย มันต้องไปทำสีใหม่ ถ้าไม่คิดเยอะก็ใช้เลยครับ นี่กันชนอีก ก็มันคนเฮาความเห็นแก่ตัวครับ สรุปก็ผมขายไป มันไม่ใช่รถผม ผมก็ขาย ผมก็ไม่ได้ค่าขาย ค่าลงขายอะ ผมไม่ได้อะไรสักบาท นักว่าถามหาน้ำใจ ถามหาส่วนลด ลดไม่ได้ ขอกินเบียร์ จะขอกินเบียร์อีกหกขวด นี่คือคนครับ นี่คือคน บางทีก็คือว่าแหละครับ ของตัวเองอะอยากได้เยอะๆ ของหมู่อะอยากได้ถูกๆ ของเราพร้อมใช้ ใช้ได้ ของตัวเองเน่าๆ ต้องเอาไปซ่อม จะเอา 25,000 นี่คือเรื่องจริง ผมก็เลยว่า ผมก็เลยใส่ไปเติบหนึ่ง เลยเงียบเนาะ เครื่องก็คนละแรงม้าอยู่แล้ว นี่คือคนครับ ธรรมชาติครับ แล้วก็อยากได้ของถูกเข้าใจครับ แต่ว่าบางทีการซื้อของคนอื่นครับ บางทีการต่อเขาลดให้แล้ว บ่แม่นว่าจะมาลดลำลีลำไร ได้เครื่องได้ของแล้วที่ต้องการ ก็บ่แม่นว่าบ่ฮู้จักเขา เว้าบ่ายเบี่ยง บ่ายเบี่ยงหน้าหลัง เว้าไป บางคนก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมเคลียร์เองค่านายหน้าคนนั้น พอได้รถไปแล้ว มิดจีรี ปานหมาตายเนาะ กะมันมีครับ คนเรามันมีหลายประเภท หลายอย่าง หลายแนว บางทีกว่าคุณจะได้สินค้าได้ของที่คุณต้องการ คุณก็ต้องมีคนที่เขาสื่อสารกับคุณน่ะ บางทีของที่คุณได้สมใจอยากแล้วคุณแบบไม่รู้จักเขา ไม่เห็นหัวเขา นี่คือมารยาทหรือว่าน้ำใจครับ น้ำใจผมว่า นี่บางทีเหมือนพี่แกว่าเอาไม่ได้แกก็ไม่เอา แกก็ไม่ต่อครับ เพราะว่าบางทีเขาก็คนที่ขายครับ เพราะว่าถ้าเขาขายเขาขาดทุนเยอะ เขาก็ไม่ได้ครับ นี่ก็ ป๋าแกไม่ต่อครับ แกเอาเลย แกขอช่วยค่าสไลด์นิดๆหน่อยๆ แกก็เอา ผมก็เอาไปจัดการเรื่องรถสไลด์ให้ครับ เดี๋ยวเย็นนี้มาขึ้น เอา แล้วเจอกันครับ ก็เป็นเรื่อง นี่คนเฮามันจะมีหลายแบบหลายประเภทครับ เดี๋ยวหัวยาวนู่น ผู้ใดอยากได้หัวยาว <laughs> หัวยาวนะ แค่ทำกระบะนะ แค่ทำสโลป ทำบันได ทำปั๊มชุดยิงนะ หมดไปเกือบ 70,000 ขนาดมีกระบะอีกแล้วนะ ขนาดนั้นเลยนะครับ ไม่ธรรมดา